สวัสดีจ้าพี่น้องคะเพิ่นพ่นหิมะได้จั่งใดนี่ค่ะ นี่แหละที่ว่า Pad Thai บอกนะคะหม่องเพิ่นปลูกกัน อันนี้นะคะ กระเทียมนะคะ ใบกระเทียม คนไทยลางคนเพิ่นก็จะเอามากัดกินนำตำบักหุ่งนะคะ ตัวนี้ นี่แหละค่ะ พี่น้องคะลำต้นเพิ่นจะเป็นประมาณนี้นะคะเนาะ สามารถเข้าได้อยู่เด้อค่ะบักเห็บยังบ่ทันได้มา Pad Thai สิพาเข้าไปเบิ่งนะ กอมันเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พวกเพิ่นจะเอาไปกินกับตำบักหุ่งเนี่ยเพิ่นสิขึ้นขึ้นสูงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจะเป็นลำต้นอันนี้เพิ่น อ่าคือจั่งจะบ่ค่อยอันนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอากาศหนาวเนาะค่ะเนาะมันยังบ่ทันได้เจริญเติบโตนะคะ เพิ่นปลูกหน้าหนาวเพิ่นก็บ่ตายเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่นะคะ นี่แหละ อันนี้แหละเพิ่นเอาไปกินกับตำ อันบักหุ่งนะคะจ้ะแต่ Pad Thai บ่มักนะคะ พี่น้องค่ะ พาพี่น้องย่างเล่นซื่อๆนะคะย่างเลาะนะคะ เพราะเพิ่น ปลูกป่าใหญ่คือกันเด้พี่น้องค่ะ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ Pad Thai ย่างมาเล่นซื่อๆนะคะ ออกกำลังกาย พู้นทางพู้นเพิ่นก็ มีอัน วัยรุ่นเพิ่นปั่นจักรยานนะคะพู้นเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยค่ะป่าใหญ่อยู่เด้อค่ะ หลายไร่อยู่นะคะนี่ เนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะมาย่างมานำมาแนมนำกัน เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิพากันปลูกหยังนะคะเนาะปีนี้ คิดว่าสิบ่มีแล้วนะคะ มีเสยนะคะ อืม เนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะ ป่าใหญ่อยู่เด้อค่ะเด้อพู้น หูก็ต้องปิดอยู่เด้อค่ะเด้อปั่นจักรยาน มันเย็นนะพี่น้องค่ะ ต้องปิดหูนำ ต้องปิดหูด้วยมันเย็นหู หูนี่แดงเลยแหละพี่น้อง คันบ่ปิดนะ เนี่ยค่ะ นี่แหละเพิ่นเอาไปกินทั้งพี่ต้นใหญ่สมบูรณ์เนี่ยค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยว Pad Thai พาเข้าไปเบิ่งฮะ เนี่ยค่ะต้นเพิ่นสมบูรณ์พี่น้องเนี่ย <laughs> ตาลายก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องต้นเพิ่นสมบูรณ์นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ไทยพี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆนะคะบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเพิ่นนะ พี่น้องค่ะเนี่ย เห็นบ่นะคะ ย่างเข้าเลย เข้าป่านะคะ <laughs> จะเป็นขี้ตมเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นทั้งป่าเลยเด้อพี่น้อง คือสิมีแต่ผักนี่แหละอยู่แถบนี้นะคะ หลายไร่อยู่ ประมาณห้าไร่อยู่นะคะ ถือว่าโออยู่เด้อพี่น้อง มันปลูกนะคะ ตอนนี้ก็กล้าลุยแล้ว มันบ่มีบักเห็บนะคะ คันหน้าหนาวนี่โอ๊ย แต่ Pad Thai ฉีดแล้วล่ะ ฉีดจั่งใดมันก็ต้องจั่งซั้นคือเก่าพี่น้อง โอ้ย ลมแรงจ้ะพี่น้อง ลมแรงจังนะคะ ฉีดคู่กันกับอันนั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันครบ สิบปีแล้วนะ เดี๋ยวนี้เพิ่นมีเป็น อั่น สิบปีเข็มหนึ่งนะพี่น้อง โอ้โฮ แต่ปวดเป็นตาหน่ายเด้อค่ะเด้อ วัคซีนบักเห็บนี่ Pad Thai ฉีดกับ อั่น ฉีดกับวัคซีน อ่า ไข้หวัดใหญ่คู่กัน โอ๊ย แล้วก็อิหยังอีกสามอย่าง พี่น้องค่ะ แล้วจักหน่อย Pad Thai ก็จะไปฉีดยากันบาดทะยักอีกแล้วนะ นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องคะ เช้ายังมีผักให้เบิ่งอยู่นะคะ เพิ่นสู้หนาวได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ อ้าย ลมแรงพี่น้องค่ะ ลมแรงนะคะ อืม ลมแรง ลมแรง เนี่ยค่ะ อืม ทางพู้นมันก็ตัดไม้ดังก๊าดกะกาดอยู่พี่น้อง อืม อืม อ่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อเด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า